โจะพึมพึม
มึงอีกแล้วนะมึงกะจังหวะได้ถูกมาก ป่ะ
อู้อ้า
นะวันนี้เราจะมาตามติดชีวิตไอ้โลนนะครับ
นะครับผมก็โมฮอคครับนี่คอนเนอร์
โลนตะลุยแดนซอมบี้นะฮะ
ไฟฉายเนี่ย ไฟฉายเนี่ยนะ
เดี๋ยวมึงจะรู้
อย่ามากวนตีนกู เส้นทางลูกผู้ชาย
มันจะคุย นะฮะเราจะแบบไปเรื่อยๆนะฮะถ้าไม่โดนยิงตายซะก่อนนะครับ
โอเคครับวันนี้เราจะเล่นแบบ stealth นะฮะเฮ้ยม็อบปั๊บปั๊บไม่ได้
วิดพื้นวิดพื้นวิดพื้น
วิดพื้นเฮ้ยจะหนึ่งเฮ้ยจะสองจะสาม
โจโจโจเล่นอะไรเดี๋ยวมา
ลุกนั่งลุกนั่ง อยากรู้มานานแล้วปิดไฟฉายเหรอ
มันปิดไม่ได้ครับ
โอ้พัก
จากที่ผมสอบถามมา นี่เราก็เล่นเซิร์ฟไทยนะฮะ ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็ เป็นเอ้ยแม่งโดดอย่างกับมาริโอเลย
ตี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 
ตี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 
ตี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 
ตึงตึงตึง มึงดูเสียงกระโดดไปดิ เฮ้ยอย่าตีกู
sorry เพลินเพลิน
ตอนนี้มันตีได้แล้ว
เฮ้ยตีได้แล้วเมื่อกี้คลิกเพลินเนี่ยครับ
ระวังระวัง
เมื่อกี้แค้นมากเลยครับอุตส่าห์สร้างตัวเสร็จเจอใครไม่รู้เกิดมาด้วยกันถึงฟาดกูตายเลยไม่ทันได้ไปไหนเลยโอ้
พรึมพรึมโจโจพรึม
เดี๋ยวดูนี้ไอ้หมอนั่นยังอยู่ก็ดูชื่อก่อนแป๊บ
โจโจโจพรึมพรึม
ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ครับมันฟาดกูตาย
นะครับเรามาสู่โซนที่โอ้โหไฟแม่งแยงเข้ามาในตา
ไหนว่า F F มึงเตะกูแล้วจากไปเหรอมึงแย่เนี่ย
ขืนส่องนานๆตาจะบอดได้นะครับ ไป
ตีกูแล้วจากไป เอาแบงค์เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็เหลือตัวยกเว้นหัว
อ้าวมึงตายเหรออ้าวทำไมมึงมีหัวอยู่อ่ะ
<laughs>
ทำไมกูเห็นหัวมึงครบอยู่เลย
ถุย
อ้าวก็มึงบอกเหลือแต่ตัวนี่ไม่มีหัวนี่หว่า
เราจะมาหาของกันนะฮะด้วยเราจะสอนวิธีการอยู่รอดด้วยไฟฉายหนึ่งกระบอก
เอ้ยเข้าล็อกกี้ฟอร์สเหรอ
ล็อกกี้ฟอร์ดนำทางไปเลยครับไกด์
ผมก็ไม่อยากแนะนำว่าให้ไปทางนั้นนะซอมบี้พึบเลย
โอ้โหอย่ากลัวเราสายบวก
ไฟฉายมึงไฟฉายด้วยไฟฉายคิดใหม่นะ
ผมก็งงอย่างนึงฮะพอกดเป็น FPS ปุ๊บเยสมีถุงมือเท่ๆแต่พอกดเป็น TPS ถุงมือกูหายไปไหน
ถุงมือนี่ก็เป็นแบบพลังงานบางอย่างเลย
หน้าที่แห่งนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อน
ก็เป็นได้
ก็เป็นได้ จริงช่วงประสบการณ์ขนตูดลุก
เอออะไรครับครับ กด หัวลึก
ทุย
ส่องไฟส่องไฟให้แบงค์ครับนี่
นะฮะวันนี้เราจะมาล่าท้าหมีกันนะครับ พี่ป๋องครับ
ครับผม
นี่ทีมงานมา แถวนี้พลังงาน
โอ้ยตูดงอนครับงอน
แรงมวยเค
โอ้ตูดงอนตูดงอน <laughs> ตูดงอน
แล้วที่เดินผ่านมานี่แถวนี้มีหมู่บ้านเล็กๆวะ
โอ้ถ้าไม่มี ตูด มีดิก็ไอ้นี่ไง เอออะไรนะ ล็อกกี้ฟอร์ดอะมีหมู่บ้านอยู่ที่กูเพิ่งวิ่งผ่านมา
อ๋อ โอเคแล้วเราจะจัดการซ้ำซอมบี้ให้หมดแล้วหาของที่นั่นเอาครับ
เฮ้ยไม่แนะนำให้บวกเท่าไหร่นะไฟฉายนะเฮ้ย
อย่าไปกลัวครับผม
ทำไม
เรียน step นี้มาจาก Cry of Fear
เดี๋ยวตีแล้วถอยอ่ะ
เย่ตีเฮ้ยจะว่าจะปะ อย่างเงี้ย
เนี่ยจะ
มันบ่ใช่
ไม่ใช่เอ้ย
<laughs>
ฝึกก่อนฝึกก่อนแป๊บแป๊บแบงค์มาฝึกกันมา
ฝึกอะไร
ไปฉายฟาดนะ
หุย
<laughs>
ตายอะดิ
ฝึก
บ้องตรง damage มันต่ำมากเลยนะไฟฉายเนี่ย มันสู้ไม้กระบองอันที่ผมเจอก็ไม่ได้
มันต้องไปหาในเมืองนั้นเหรอวะเอาอาวุธเนี่ย
Yes
โอ้
แล้วไอ้ที่เมื่อกี้มันเป็นจุด protect ด้วยไง เป็นโชคดีของกูที่แบบเกิดปุ๊บอยู่ตรงจุดนั้นเลยจุดขายของ อะไรอย่างเงี้ย
มาเลี้ยวเลี้ยวตามนี้ทางขวาทางขวานะซอมบี้จะพึบมาก ไฟฉายนี่ก็ปิดไม่ได้ก็ ไม่เอาไฟฉายออกเอาไฟฉายออกดีไหม
วอเฮ้ย ใครวะ นั่นเป็นป้ายนี่วะ
ซอมบี้ตรงนี้ไงเห็นซอมบี้เดินยัง
ไหนวะ
กูเห็นนะสองสามตัวแล้วเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยสักตัวเฮ้ยมีหมู่บ้านด้วยป้า
เออตรงซอมบี้เลยตรงนั้นเนี่ย
เราจะเข้าไปในบ้านกันเฮ้ยอย่ากลัวเราอะสเต็ปเทพ พอมันเข้ามาปุ๊บก็
เฮ้ยเดี๋ยวกูตายก่อนนะเว้ยเฮ้ย
วิ่งเข้าป่า
กูหิวแล้ว
แล้วเลือดเองเหลือเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ เหลือแค่ตัว
เหลือแค่ตัว เท่ากันเท่ากัน เฮ้ย
ฆ่าน้อยตายชัวร์
กูมีวิธีหนึ่งนะเว้ยเป็นวิธีที่แจ่มแมวมาก <laughs> ปีนต้นไม้ปีนต้นไม้ <laughs> แม่งเอาขาจุ่มลงไปในต้นไม้
เออ
อู้
ไปไปไป
เฮ้ยคน
เฮ้ย
กระทืบครับกระทืบครับกระทืบครับอู้ขวานมันขวาน
เอ้าเฮ้ย
เอื้อ
ตาย
สเลด
เออ